ฉายารัฐบาลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม VERY กู้ ด้านประยุทธ์ได้ฉายา ตู่ไม่รู้ล้ม สำหรับการตั้งฉายารัฐบาลและรัฐมนตรีประจำปีของผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลที่ยึดถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมาสะท้อนความคิดเห็นของสื่อมวลชนต่อการทำงานของรัฐบาลโดยปราศจากอคติพร้อมมีมติตั้งฉายารัฐบาลรัฐมนตรีและวาทะแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมกันดังนี้ฉายารัฐบาล VERY กู้ ฉายาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตู่ไม่รู้ล้ม ฉายาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ป้อมไม่รู้โรย ฉายาวิษณุเครืองาม ไฮเตอร์เซอร์วิส ฉายาอนุทินชาญวีรกูล ทินเนอร์ ฉายาจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ เช้าสายบ่ายเคลม ฉายาสันติพร้อมพัฒน์ ค้างคลัง ฉายาศักดิ์สยามชิดชอบ ศักดิ์สบายสายเขียว ฉายาพุทธิพงษ์ปุณณกัน พังพร ฉายาณัฐพล ทีพสุวรรณ หวีดดับ ฉายานฤมล พินโยสินวัฒน์ แชมป์ไตรกีฬา และสุดท้าย วาทะแห่งปี ไม่ออก แล้วผมทำอะไรผิดหรือ